ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เค เอส Tractor อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว นำ เอฟ ซี มาชมรถนะครับแทรกเตอร์มือสองครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโซนหลังร้านนะครับที่ เค เอส Tractor หนองกี่บุรีรัมย์นะครับผมอ่าก็เป็นช่วงเย็นๆครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหลังเวลาทีมช่างเลิกงานนะครับอ่าเสียงก็จะเบาๆนะไม่ค่อยมีเสียงรบกวน นะครับถ้ารีวิวช่วงกลางวันนี่หนึ่งแดดร้อน สองเสียงช่างทำงานก็จะดังก็จะแทรกบางทีก็จะอ่า อ่าเสียงพูดก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับก็เลยต้องเลือกเวลาประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็มาดูรถนะครับของ เค เอส Tractor หนองกี่บุรีรัมย์นะครับซึ่งก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับก็น่าจะ โซนหลังร้านน่าจะราวๆสี่สิบคันได้นะครับตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาไล่เรียงกันมามามีคันไหนนะรุ่นไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับอ่าก็เดี๋ยวไล่เรียงเริ่มตั้งแต่ตรงไหนดีเอ่ย นะครับเดี๋ยวดูก่อนเอาจะได้ไล่ยาวทีเดียวเลยเอาไปไปนู่นก่อนดีกว่าครับไปฝั่งฝั่งนู้นมาโอเค นะครับก็จะมีคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์จอห์นเดียอิสกินะครับ อ่าหลากหลายรุ่นหลายค่ายเหมือนกันนะครับพอมีให้เลือกเดี๋ยวคลิปนี้เริ่มต้นที่ เอ็ม ห้าพัน คันนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับอ่ารถ อ่าสภาพนำเสนอแบบตามสภาพแบบนี้ก่อนนะครับจะได้ใบดันผ่านหลังเล่มทะเบียนนะครับขายตามสภาพ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้แสนเก้าครับยอดดันได้ถึง สองแสนสอง ครับ เอ็ม ห้าพัน เนี่ยดันได้ สองแสนสอง แต่ สองแสนสอง ต้องมีคนค้ำนะครับอ่าถ้า จัดเต็มก็คันนี้ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดาวได้ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด สามหกศูนย์แปด ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะฮะเล่มปีห้าสี่ รถก็สภาพเดิมยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรรถสีเดิม นะครับสีเดิมๆยางก็สภาพดีครับยางหน้ายังดูใหม่ครับฝั่งนี้ยางหลังดอกเต็มดี เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกโอเค รถเดิมๆตัวนี้เปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้แสนแสนแปดครับรุ่นนี้สามหกจะได้แสนแปด นะครับขายสดขายผ่อนนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขครับที่ เค เอส Tractor หนองกี่บุรีรัมย์นะแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีทั้งมือหนึ่งและมือสองโซนนี้จะเป็นมือสองมือหนึ่งก็จะอยู่ในในโรงรถตรงนู้นอ่าแล้วก็โซนด้านหน้านะครับเป็นอุปกรณ์มือหนึ่ง อ่านะครับสนใจรถไถอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือจะเป็นรถเกี่ยวข้าวครับรถเกี่ยวข้าวจะเป็นรถใหญ่ตรงนู้นนะคูโบต้าหมดครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเอาก็สั่งได้ครับอยากได้รุ่นไหนก็ติดต่อมา ถัดมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ อ่าน่าจะเล่มปีหกสองรถเดิมๆรถไร่ครับรถไร่แท้ดินแดงยังไม่ได้ล้างนะครับเห็นไหมสังเกตล้อนี่เป็นพวกดินที่อยู่โซนรถอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากครับอ่ารถทำไร่มันดินก็จะเป็นแดงๆนี้เขาเรียกรถ รถไร่แน่นอนดินดงดินแดงเครื่องเดิมคลัตช์เดิมครับเนี่ยไม่เคยแกะหรอกนะครับรถเดิมๆเล่มปีตัวนี้น่าจะปีหกสองถ้าจำไม่ผิดนะครับท้ายเดิมไม่เคยแกะครับรถเดิมๆแต่ยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำเดี๋ยวให้ล้างอีกสักหน่อยจะดูสวยกว่านี้นะครับตัวนี้นะครับปีหกสองรถเดิมๆ สภาพนี้เอาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถไล่แท้เดิมๆนะครับถัดมาเป็น อีเซกิ ตัวนี้ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ อีเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ อ่าเห็น เอฟ ซี ถามมาว่าหมดหรือยังยังเหลือครับอ่ามีเหลือสองคันนะครับมีคันนี้กับคันที่ปรับสภาพอยู่นะครับคันนั้นกำลังทำสีใหม่ทั้งคัน อ่าคันนี้ก็อยู่ที่สองแสน อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้สองเจ็ดเก้านะรถเดิมๆหน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถัดมาก็จะเป็น เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวดูปีก่อนนะครับอ่าข้อมูลจะอยู่ด้านหน้าตัวนี้ปีห้าสามนะครับรถเดิมๆเหมือนกันใบดันผานหลังนะครับใบดันผานหลังนำเสนอสองชิ้นนะครับใบดันผานหลังโรตารี่ยังไม่รวมครับราคาที่นำเสนอนะครับอ่าตัวนี้เอาไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสภาพนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ เอ็ม หก ปีห้าสาม ถัดมาก็จะเป็น เอ็ม หก อีกคันตัวนี้ปีห้าสี่นะครับปีห้าสี่ นะครับอ่า ตัวนี้ ยางดีๆสี่เส้นเลยครับรถเดิมๆเหมือนกันครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมยังไม่เคยตัดท่อนเลยซ้ำคันนี้นะครับคลัตช์เดิมๆนะ ตัวนี้ปีห้าสี่เอาไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ดูยางครับยังสภาพเต็มสี่เส้นเลยไปด้านพันหลังครับ อ่าส่วนคันนี้อ่ายังไม่พร้อมข้ามไปก่อนนะครับถัดมาก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เช็คสภาพยังไม่เสร็จดีครับยังเดี๋ยวคมใบมีดใหม่เดี๋ยวใส่เป็นคมใบมีดให้ใหม่แล้วก็กาบข้างซ้ายขวานะฮะรอเบิกศูนย์เก็บสีสันให้สวยงามนะครับยางใหม่สี่เส้น ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับสภาพนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เช็คให้ใหม่ยางใหม่สี่เส้นนะครับอ่าเดี๋ยวยังไม่เรียบร้อยดีเดี๋ยวใส่เฟอร์นิเจอร์เสริมให้ครบ นะครับเล่มปีไหนเอ่ยเดี๋ยวไปดูเล่ม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตอนนี้ปีห้าเก้านะครับเล่มพร้อมครับสวยๆเลยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่เจ็ดศูนย์แปด อีกคันตัวนี้ติดจองแล้วลูกค้าอำเภอหนองกี่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกคันคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่สิบ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน รถเดิมๆ ปีหกสี่ด้วยซ้ำนะครับปีหกสี่ นะครับอ่า แล้วก็ จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ตัวนี้ติดจองไปแล้วขอบพระคุณครับลูกค้าอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามรอคิวปรับสภาพครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับรถ สวยๆนะครับเล่มปีหกหนึ่งครับตัวนี้เล่มปีหกหนึ่ง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นิวฮอลแลนด์ ที ที สี่จุดห้าห้า ปีหกศูนย์ เล่มพร้อมครับรถเดิมๆขายตามสภาพ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ อ่ New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ คันนี้ สองห้าเก้า ติดจองไปแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลูกค้าอำเภออะไรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งติดจองวันนี้แหละ ท่าหลวงลพบุรีโอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับจากลพบุรี อ่า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดสิบตัวนี้ ปีไหนเอ่ยข้อมูลไปไหนเนาะ น่าจะประมาณปีห้าสอง ห้าสามคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ดี ไอ ตัวนี้เช็คสภาพยางใหม่สี่เส้นล้อสีเทาดำ สามแสนเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนส่งฟรีเล่มปีห้าสอง จอห์นเดียห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ยังอยู่ครับโอ้รถสภาพเดิมๆนะครับแต่ยังไม่มีเจ้าของ สีเดิมทั้งคันนะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะ นะครับได้ใบดันผ่านหลังเล่มปีหกศูนย์ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเรื่องเช็คสภาพราคาจะขยับขึ้นนะครับ เอฟ ซี เพราะนั้น แนะนำให้ซื้อราคานี้ <laughs> นะครับสามเก้าเก้านะหายากนะสภาพนี้ราคานี้นะครับ อ่า New ที ที สี่ห้า ที ที สี่ห้า รถเดิมๆเหมือนกันครับแต่ว่ายางหน้าไม่ค่อยสวยดอกเหลือน้อยนะดอกล้นไปแล้วเครื่องเดิมคลัตช์เดิมคันนี้ยังไม่เคยตัดท่อนด้วยซ้ำนะครับ ที ที สี่ห้า รถเดิมๆสามห้าเก้าเล่มพร้อมครับเล่มปีห้าเก้า นะครับไคโอติ อี เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไปดันผ่านหลังนะครับ สี่ศูนย์ หนึ่งแปด สี่ศูนย์หนึ่งแปดเอาไป สามสามเก้าครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ยังยางหลังใหม่นะครับเดี๋ยวน่าจะให้ยางหน้าใหม่รวมเช็คสภาพ อ่าตัวนี้ เดี๋ยวรอเช็คสภาพนิดนึงเดี๋ยวค่อยแจ้งราคานะครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจค่อยสายตรงมาใหม่ก็ได้ครับผมตัวนี้ L อะไรเอ่ย สามสี่ตัวนี้สามสี่ยางหลังใหม่ยางหน้าเดิม อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเช็คสภาพเบ็ดเสร็จเอาไปแสนเก้าเก้าครับแสนเก้าเก้าหน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งสี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ยางใหม่สี่เส้นอ่า ตัวนี้สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที เอาไปสองห้าเก้าครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เช็คสภาพยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้สี่ห้า ดี ไอ สองแปดเก้ายางหน้าใหม่ยางหลังเดิมสองแปดเก้า อ่า New Holland อ่าสามหกตัวนี้สองแปดเก้าครับเช็คสภาพแล้ว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน New Holland ที ซี สี่สิบแปด อาร์ สองห้าเก้าครับเล่มทะเบียนพร้อมหน้าหลัง New Holland อีกคัน ที ที เจ็ดห้า สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลย นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ้าวนี่ไงลูกค้าถามคันที่ว่าราคาสามเก้าเก้ายังเหลือคันหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นี่ปีหกสามด้วยซ้ำครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยครับ นะครับ นะ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ สภาพนี้มีใครกล้าซื้อไหมครับนะครับราคา เอาไป สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับตามสภาพ นะ นิวฮอลแลนด์คันเล็กอีกคันเก็บสภาพใหม่สามแปด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับคันนั้นยางสภาพใหม่สี่เส้นเลยนะครับอ่า ก็โซนนี้ก็อาจจะตกหล่นบางคันอาจจะเป็นคันเก่านะครับต้องขออภัย เอฟ ซี อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ลากเครื่องอัดฟาง อ่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เล่มปีหกหนึ่ง สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที อ่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามสี่ ดี ไอ เอาไปแสนแปดเก้าครับคันนู้นเดิมๆเลยเครื่องเดิมนะครับสีเดิม เครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามห้า ตราช้าง นะครับอ่ารถปีหกห้านะครับตัวนี้นะคะ เอาไปอัดได้ สองสาม วันแล้วสีกาดก็เริ่มถลอกมานิดนึงแล้วครับเริ่มใช้งานแล้ว นะครับเอาไป สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน สามหก เอส พี สามหก เอส พี นะครับไปดันใหม่นาซาครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะ อ่า เอาไป สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ สามหกอีกคัน สามหกศูนย์แปดยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับอ่าก็จะ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวยังเหลือฟอร์ด เอาปิดท้ายด้วยฟอร์ดคันนี้แล้วกัน ฟอร์ด หกพันหก ที ห้า นะครับเล่มทะเบียนหน้าหลัง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ แอล สามสอง ก็ยังอยู่ สามสองหนึ่งแปด นะ สามแสน เก้าพัน บาทครับตัวนี้จากเดิม สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ลด สองหมื่น อ่า ประมาณนี้ครับผม เอฟ ซี สนใจคันไหนถูกใจคันไหนก็ ค่อยสายตรงมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขหรือจะคอมเมนต์มาใน YouTube คอมเมนต์มาใน Facebook แล้วก็แอดไลน์มาก็ได้นะครับสะดวกช่องทางไหนหรือสายตรงมาก็ได้ที่ เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ตรงข้ามไปรษณีย์หนองกี่ สนใจคันไหนก็ ค่อยสอบถามรายละเอียดมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ